บริษัท Hillkoff จังหวัดเชียงใหม่เดิมชื่อร้านชาวไทยภูเขา ทำธุรกิจกาแฟมากว่า ห้าสิบ ปี ตั้งแต่สมัยเริ่มปลูกกาแฟทดแทนฝิ่น และแก้ปัญหาภูเขาหัวโล้นความยากจน เราร่วมมือกับหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมประชาสงเคราะห์โครงการหลวง หน่วยงานวิชาการและกลุ่ม เอ็น จี โอ ต่างๆ เพื่อให้การพัฒนาเกษตรที่สูงนั้นมีคำตอบ เรายอมรับค่ะว่าที่ผ่านมาเราประสบปัญหากับการส่งเสริมกาแฟอินทรีย์บนพื้นที่สูงมาโดยตลอด ในฐานะธุรกิจกลางน้ำ เกษตรบนพื้นที่สูง มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเกษตรด้านล่างนั้น ได้มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปสู่การลดการใช้ปุ๋ยยา การลดการเผาทำลาย และเป็นวนเกษตรอย่างแท้จริง และเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะเกษตรศาสตร์ร่วมกับสถาบันพื้นที่สูงองค์กรมหาชนได้เข้าส่งเสริมปลูกกาแฟอินทรีย์ในพื้นที่สี่หมู่บ้านขุนตื่นยางเปียงนาเกียนศพโขง ในอำเภออมก๋อยและได้รับการรับรอง เราได้เข้าไปร่วมเรียนรู้แก้โจทย์ปัญหาต่างๆร่วมกัน การเข้าใจและเข้าถึงทำให้เกิดบทเรียนต่างๆ มากมาย เราได้เห็นการสร้างผู้นำ เราได้เห็นการสอนให้รู้จักคุณค่าของทรัพยากรและผลกระทบ เรายังได้เห็นการมอบโอกาสให้กับผู้ด้อยโอกาส ไม่ว่าคุณจะมีกาแฟเพียงแค่หนึ่งกิโลกรัม คุณก็ได้รับโอกาสในการ
รวมกลุ่ม
เราได้เห็นคนที่ติดยาเสพติด หรือแม้แต่พิการตาบอดก็ได้เข้าสู่กระบวนการพัฒนาตรงนี้ ผลจากความสำเร็จกาแฟอมก๋อยทำให้เกิดความร่วมมืออย่างเข้มแข็งของบริษัทกับสถาบันพื้นที่สูง
ในพื้นที่ห่างไกลและต้องการโอกาส
หลังจากนี้เราอยากเห็นการเกษตรบนพื้นที่สูงนั้นให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ ความหลากหลายของทรัพยากรธรรมชาติ พืชพันธุ์ประจำถิ่น และเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูอย่างจริงจังเราอยากเห็นสถาบันครอบครัวเข้มแข็งชุมชนเข้มแข็ง และกาแฟก็จะเข้าสู่พืชที่เป็นเกษตรความหวังอย่างแท้จริง ส่งต่อคุณค่าไปยังรุ่นต่อไป